นี่คือสูตรหมักหมูราดหน้าในฉบับแม่เลี้ยงกุ้ง เดี๋ยวทุกคนมาดูกันค่ะ แม่เลี้ยงจะใช้ซอสอเนกประสงค์ 300 กรัมต่อหมู 1 กิโล ใช้ซอสตัวนี้แล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกเลยผงหมักหมูนุ่ม 2 ช้อนชา เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวแม่เลี้ยงจะใส่ลง 2 ช้อนกระบวยเล็ก ๆ นี้นะคะ เทน้ำเปล่าลงไปทั้งหมด 1,000 ml ถ้าให้ดีต้องหมักข้ามคืน แล้วเวลามาทำราดหน้าผัดซีอิ๊วหมูของเราก็จะนุ่ม นักเรียนท่านนี้มาเรียนราดหน้าผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวเรือ มาเรียนน้ำยำ มาเรียนน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียว ซีฟู้ดแดง และอีกหลากหลายเมนู เดือนสิงหาแม่เลี้ยงจะเปิดอบรมฟรีสำหรับท่านที่ซื้อสูตรชีสราคา 200 ไปนักเรียนที่เรียนในคอร์สออนไลน์ และยังไม่มีความมั่นใจมาเรียนอบรมฟรีกับแม่เลี้ยงที่ออฟฟิศใหม่แม่เลี้ยงนะคะ สนใจสูตรอาหาร สนใจซอสสำเร็จอเนกประสงค์ สนใจผงเครื่องเทศรวมเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวต่างๆ สั่งได้เลยค่ะ